สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ทีมงานวัดคาเฟ่ของเราค่ะ ก็จะมาอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เราจะมาหาคำตอบกันว่าสาขาที่มียอดขายดีที่สุดของแฟรนไชส์เราเนี่ยเขามีการใช้ชีวิตยังไงนะคะ แล้วก็มีเทคนิคยังไงที่ทำให้ขายดีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปติดตามกันค่ะ และเย็นนี้นะคะเรามีนัดกันที่บ้านของลูกค้ากันเลยนะคะ เราจะไปดูบรรยากาศกันว่าครอบครัวนี้นะคะ อบอุ่นและน่ารักยังไงนะคะ ที่สำคัญค่ะ ได้ข่าวว่าลูกค้าเตรียมเมนูเด็ดไว้สำหรับทีมงานเราด้วยนะคะ จะเป็นเมนูอะไรกันนั้นไปชมกันที่บ้านเลยค่ะ
ของอันเดี๋ยวสิขออนุญาตกินข้าวไปนำกับ
ครับ
พูดบอกคุยกันไปนำเนาะค่ะ
คุยกันนำ
ว่าตั้งแต่อันตอนเปิดร้านกาแฟเดิมนี่ก็คืออันเฮ็ดงานอยู่ไสกันบ่ค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ้านเฮา
อาชีพร้อยก็ เกษตรกรเป็นชาวนา
อืมค่ะแล้วอันไปเจอวัดคาเฟ่เฮาได้จั่งใดค่ะ ว่าเริ่มแรกเลยน่ะ
อ๋อ เริ่มแรก ไปขายของอยู่บันจาน
เนี่ยเขามาเช่าที่พออยู่
อืม
อืม
จาน มาขาย
อ๋อ
เขามาเช่าที่เพิ่น
มาขายเปิ้นอยู่หันอยู่แยกปัจจานนี่มัน
ค่ะ
อยู่ติดกันนะ
อ๋ออยู่บ่อนที่อัน
แม่นๆครับ
แม่เราเปิดอยู่บ่อนนั้นน่ะบ่ค่ะ
ครับครับเสียบที่วันที่มึงถุงหนึ่ง
โอ้ตอนแรกนี่ก็พลังนี่คนต่อแถวนี่สาขาไปรษณีย์นะคน
อืม
อ๋อแม่แม่น
ต่อแถว
แรกๆไป
แบบหลายเลย
ไปรษณีย์
ที่นี่เลย
ตอนแรกว่าสิไปเอาลงนี่บอกก็เอื่อยนี่เอื่อยเป็นคนไปซื้อให้
กำลังยุ่งเนี่ย
อืม
เอื่อยไปซื้อมาหาถุงมาหน่อยเนาะตอนหาถุง
อืม
หนูได้กินถุงนึงเลยถือไปให้เพิ่นกินอยู่หลังบ้านแล้ว
ค่ะ
ยังยี่ห้อยังนี่ก็เลยว่าสินะ
ค่ะ
เห็นคนไปต่อแถวแบบหลายเลยล่ะ แล้ววันนี้ว่าสิเอา บอกกันว่าสิไปเอามาลงขายบ้านเฮาว่าเพิ่นว่า มือรุ่นมา ไอ้เปิ้นเอาไปลงก่อน
อ๋อมีคนมาเปิดก่อน
อืม
เนี่ย
อืมอืมแม่นแม่น
ร้านเคยเนี่ย
แม่น
อืมอืม
ไปงานอยู่
ชวน กันทีแรกชวนกันทีแรกว่า
กาญจนบุรีว่ะ
อ่าอ่า
ไปขึ้นเลยไปขึ้นรถของเขาไปเขาไป
จะไป เขาเรามาขายก่อนนะ
โทรนั่นมันโทรหยางแม่ตะกี้เนาะเบอร์ที่ที่สองอะโทรหยางแห้งได้โทรนี่บ่มีไผรับเลยบ่หัวเป็นน้ำหยังเด้เบอร์นั่นน่ะเบอร์
โทรยากตะกี้ติด เบอร์บอสเบอร์คุณนิวัฒน์เบอร์แรกเราอันเฮ็ดงานข้าราชการเราบ่ได้รับสาย
เออ อุ้ยตายตายนี่วะ
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะ
ก็ว่าติดใจเข้าไป
ไปครับเนี่ยร้านเคยเนี่ยเลย
บ่ซื้อหนูบ่ฮู้ได้ว่าว่างหรือบ่ว่างนะอันแบบ
อืม
มันเช็คบ่ได้คือตะกี้เดี๋ยวนี้ได้แบบเออเช็คง่ายๆว่าทั้งเฟซทั้งหยังจังซี่นะ
ค่ะ
ลงไปเลยเนี่ย
ไปเฮ็ดงานอยู่
ก็ไปเรียน อยู่อู่ทองเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนสอนนี่แหละแต่จำบ่ได้ตอนนั้นลูกค้าหลาย
แม่น อืม
อืม
ไปเพิ่นก็ไปส่งไว้ตลาดอู่ทองอยู่บ่อน
เอาไปเลยพี่
พริกทอดมาให้เพิ่นแหน่กับใบมะกรูด
ใดน้อก็บ่ฮู้ใด อยู่บ่อนใดน้อตลาดอู่ทองเออ
ลงใส่ ลงใส่ลาบ
ก็ถามไป
โอ้สุดยอดเลยบอสเราดูแลอันนี้ดีอยู่ ดูแลดีครับ
บอสดูแลดีอยู่ค่ะ <laughs> อันประทับใจอีหยังกับที่ว่าตัดสินใจมาซื้อก็คือว่าหนึ่งมันแซ่บมันหยังจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับแม่น
แม่นอันแรกเห็นกินมาทันทีแล้วโอ้ยคือยัง
อันดับหนึ่งเลยคือรสชาติครับ
หน้าคือเข้มข้นให้น้องหยังสิน่ะยี่ห้อใดน้อนี่วะ
อืม
อันบางที่ละข้างถุง
การขางถุงอะไรแต่ว่าโทรไปมันบ่ติดไงเบอร์ขางถุงนั่น
เออ
ติดต่อยากว่าติ มื้อนี้ก็ยังขายดีคือเก่า
ครับครับขายดี ยอดเพิ่มอยู่ครับ
ยอดเพิ่ม
เพิ่มจากที่เห็นแล้วเนี่ย
เพิ่มจากปีที่แล้วขึ้นมา
ขายดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แม่น
ปีนี้โควิดหนักบ่ได้มีผลหยังเลย
ยังดีครับ
แฮ่งดีกว่าเก่า
แม่นครับ โควิดรอบแรกนั่นยอดขาย น้ำแข็งสอบ21สอบสูงสุด21สอบ
พี่มาส่งน้ำแข็งใช่ไหมคะ
ครับผม
สาขานี้เป็นยังไงบ้างคะพี่มาส่งน้ำแข็งวันหนึ่งกี่กระสอบคะ
ขายดีครับ ก็ ประมาณช่วงหน้าฝนก็อยู่ประมาณ10สอบนี่แหละครับ
10 สอบ
ครับ หน้าร้อนก็10กว่า15 16 17แล้วแต่วัน
เยอะเยอะที่สุดที่เคยมาส่ง
ครับ
กี่กระสอบคะ
ประมาณ17 18สอบครับ
อ๋อ เป็นกระสอบเลยใช่ไหมคะมาส่งทุกวันเป็นเจ้าประจำเลยร้านนี้
ครับ ครับส่งทุกวันครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตอนนี้พี่ตอนนี้ก็ ตั้งแต่ก่อนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
พูดภาษาอีสานได้
เออ
นะ
เหมือน
บ่มีหยังนะบ่
บ่ได้หวังหยังหลาย
ค่ะ
ซื้อ
ยัง
ก็บ้านเฮาเนาะเฮ็ดเป็นหยังก็บ่ได้รับราชการบ่มีเงินเดือนเฮ็ดให้
บ่คิดว่ามันสิขายดีปานนี้นะครับ
อืม
นำพ่อนี่นะเออ
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ ปลูกหยังก็แล้วไป บ่มีรายได้ประจำคือแบบข้าราชการเนี่ยเจ้าของก็จบม.6 เนาะหนูจบม.6
อืม
เพิ่นก็จบปวสบ่ปวส
ปวส
ปวสนะคืออนุน่ะเนาะ
ค่ะ
บ่ได้
มาเฮ็ดให้ครับนี่แหละ
เฮ็ดแต่ไร่นี่
ก็พอได้เลี้ยงครอบครัวนี่นะครับ ซื้อ
ตะกี้นะหมายถึง
แม่น
แต่กี้นี่พอมาเริ่มขายกาแฟก็
ครับ
แม่นมีเงินซื้อเลี้ยงนี่ล่ะครอบครัว
เลี้ยงครอบครัว
เออค่าเทอมลูกแม่นเบิด
อืม
ค่าจ่ายนะครับ
อันเห็นที่โพสต์สร้างบ้าน ใหม่อีกหลังหนึ่งอยู่ไสคะ
โอ้ยน้ำยืนครับ
เออเออนะครับก็ซอยข้างนั้นนำส่งเป็น
อ๋อ อืม
ซอยเพิ่นเฮ็ดเรือนนะทางนั้นเออจนแล้วแล้วล่ะ
ค่ะก็ได้จนเรือนจนแล้วได้
แม่น
ครับ
ก็มีรถมีเรือนในส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็น
ครับ
เออมี
เจ้าของไร่ทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟสวนทุเรียน
มาเข้าพาบูชาพระอิหยังเพิ่นนี่ล่ะ
ที่แรกว่าจะเป็นอาชีพเสริมตอนแรกคือว่าอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักไปนะครับ
ค่ะ อาชีพหลัก
แม่นครับอาชีพหลักไปเลยนะครับ คือทั้งสวนทั้งไร่แล้วตาแล้วก็จ้างคนเฮ็ด จ้างคนงานเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดผู้เดียวบ่ทันบ่เฮ็ดผู้เดียวนี่ บ่ทันเลยบอกเลย
ผม
เอาบ่
เคยทิ้งไว้เคยทิ้งไว้ผู้เดียวขายได้จักพันมัน6,000หรือ7,000 ผู้เดียว
แต่ว่า โอ้ผู้เดียว 6,000
เดี๋ยวลอยถุงอ่ะตะกี้มันบ่มีปันนะหนูใส่ผู้เดียวว่าซั่น มันก็ยังบ่ทันได้ลาจากไห้นะมันมาเฮ็ดให้อยู่เป็นบางมื้อ
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนได้บ่ ง่วงนอนได้บ่ ง่วงนอนได้บ่
ต้องเคยขายตะกี้อยู่อู่ทองอันเฮ็ดคนเดียว
อืม
มื้อนั้นได้คือได้6,000
อืม
เอาแบบว่าพ่อปิดร้านแล้ว
บ่ได้เหี่ยว
นอนเลย
นั่นแหละยังว่า
บ่เอาหยังแล้ว
บ่เหี่ยวก็บ่ได้ไป
กี้มันมีถุงมันก็ไข่เดี๋ยวนี้มันทั้งถุงจักปันจัก
จัก แม่นค่ะ มันก็ต้องปรับตามยุคสมัยเนาะเฮาบ่ปั่นเฮาบ่หยังเขาก็จะ
แม่นว่าเพิ่น
ยอดมันก็เพิ่มขึ้น
หาย
คือเราได้หลากหลายนะครับลูกค้ามักปั่น มักใส่แก้วมักใส่ถุงก็เลือกได้
แต่ส่วนมากของเฮาลูกค้าติดใจญ้อนหยังคะ
รสชาติล่ะครับ
รสชาติ
อันดับแรกคือรสชาติเลยครับ
เรียกว่าบ่ได้ตักเนาะเรียกว่าตวง ตักได้บ่ได้ตักตวงอะ
พออยากกินโค้ก
แบบ มันถึงเครื่องอะเนาะ
จ้ะหนูพูดเองแหละแม่ถึงเครื่อง
พูดถึง
แล้วก็การบริการอีกอย่างหนึ่งพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
นี่จื้อเลยเบิดได้ลูกค้าโน่นนี่ ผู้ใดกินหยังแบบใดแบบใด
เขาเรียกว่าอะไร
จื้อเลยเบิดเลยเด้
จุดที่ทำให้ลูกค้าประทับใจก็คือการที่
เอื้อบ่
ใส่ใจลูกค้าเนาะ
ใส่ใจแล้วก็จำ
แม่นุจื้อเลยเบิดเลย
ครับครับ
งั้นโดนเทื่อมาโหเบิดเลยลูกค้าอยู่ไสหยังสิเด้อกินแบบใดรสหยังสิ
ลูกค้าไปเฮ็ดงานระยองสิกลับมาต้องมาซื้อตอนขากลับขามา คือ ถึงระยองก็ยังหวานยังเย็นยังอร่อยนะ <laughs> เขาว่าเด้เขาว่า
จำลูกค้าได้ส่วนหนึ่ง
ครับ นี่นอนเด้ ไปนอนไหม ไปนอนไหมครับเออโอ้ยังนอน ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว เขาก็ ชมร้ายอยู่ลูกค้ากินอยู่ไสก็บ่คือกินอยู่นี่เขาว่า
แม่ค่ะ อันนี้ก็ได้ยินฮอดศูนย์ใหญ่พุ่นละ
มีเจ้าหนึ่งอยู่แล้วว่า
แม่ค่ะลูกค้าก็ถาม
แล้วรอมาแต่จังหวัด เชียงรายบ่ เพิ่นอยู่นี่คือบ่คือหมู่แล้วว่ะ ผมกินมาแต่ทางเหนือเด้อว่ามันเลยมานี่แล้วว่า แกมาเที่ยวมั่งแกมาซิมอยู่นี่อาหารผม คือบ่คือหมู่ว่าซั่น <laughs> เป็นจั่งใดเขาเลยว่ามันพอกินอยู่แล้วว่ามันแซ่บมัน
มีคนไปเปิดจังหวัดอื่นที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็เคย มาแบบแวะกินนี่ กินแล้วคือแบบโทรตามถุงเลย
อืม
โทรติดต่อแฟรนไชส์ตามถุงได้เลย
คือตอนนี้ มีคนโทรหาบ่ครับอยู่เตางอย
ยังค่ะ
ยังบ่ครับคือหมู่อ้ายเพิ่นอยากไปลงนะครับ
อ๋อต้องเปิดได้เลยค่ะพื้นที่เปิดได้อยู่
ครับ ผมว่าเปิดติดต่อแฟรนไชส์เลยผมก็เลยว่าให้ผมขายสูตรผมบ่ขายดอก มีคนมาถามซื้อสูตรบางปีใหม่ว่าหั่น
ค่ะ
คันขายสูตรนี่ก็รวยแล้ว <laughs> บ่มีเวลาบ่ขายครับบ่ขาย
หลังจากที่ทานข้าวพูดคุยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเราก็จะไปติดตามกันว่า การขายใน1วันของเขานะคะ บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ชงแบบไหนที่บอกว่าไม่ได้พักพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
อุ้ย ถ้าว่าอุปสรรคหนูว่าก็คือการย้ายร้านใหม่ ย้าย3 ครั้ง4 ครั้งนะกว่าจะได้ย้ายมานี่ทีนี้ตัวเองช่วงนั้นก็ป่วยด้วย ไข้ขึ้นสูงมากหนักมาก
คือหนักหนักสุดนะพี่ ตอนทำร้านใหม่นะ
ไปตั้งเต็นท์นะพี่ก่อนที่หนูจะมาอยู่ตรงนี้นะก็คือร้านใหม่น่ะร้านใหม่ยกออกแล้วไปตั้งเต็นท์ขายแบบฝนก็ตกแล้วมันก็ลมหนาวด้วยตัวเองไม่สบายด้วยชงทั้งลูกค้าแบบไม่หยุดไม่ยอมหยุดอ่ะเพราะว่าขนาดไม่หยุดอ่ะลูกค้ายังอุ้ยเยอะมากเลยวันนั้นน่ะนึกว่าแบบ
ไม่ได้ปิดนะ ร้านก็ทำไป ตั้งเต็นท์ขาย ปิดไม่ได้นะไม่ได้หยุด ตั้งเต็นท์ขายก็เต็ม โอเคนะครับครบทุกอย่างสมบูรณ์
ตอนนี้ลงตัวแบบว่า perfect เรียบร้อยนะคะ
ครับครับ
เราเป็นคนชงอ่ะเราต้องใส่ใจรายละเอียดด้วยว่าวัตถุดิบเราใส่ ตามแบรนด์ที่แบรนด์กำหนดไหม นมยี่ห้อเดิมไหมไม่ใช่เปลี่ยนนะคะเพื่อ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนตัวเอง แล้วก็
ทำ
วิธีแบบทำเหมือนเราทานนะคะ
เหมือนตัวเอง จะทำเหมือนกินเอง
เราทานเราอยากได้อร่อยเราอยากให้มันครบเครื่องอยากให้มันเข้มข้น
ครับครับ คนซื้อเขาก็อยาก
เราใส่เลยค่ะใส่ตามเลย
กินอร่อย
ค่ะ
เหมือนเฮามักแบบไหนเฮาก็
แล้วผลตอบรับมันก็จะ กลับมาหาเราเองอะค่ะ
ใจเขาใจเราครับเอาใจใส่
ค่ะ ใช่เอาใจใส่
อ่า
อันดับ
แล้วก็ทุกอย่างเลยนะด้วยความสะอาดของร้าน
ค่ะ
การต้อนรับการบริการนะคะมันต้องประกอบหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่แบบว่า ชงไปแค่ขายไปก็เสร็จมันไม่ใช่นะคะมันต้องทุกอย่างด้วย
อ่า
ทำยังไงให้เขากลับมาซื้อเรานะครับ
ใช่ ทำยังไงให้เขากลับมาแหละ
อ๋อแฟนพันธุ์แท้เลยคนนี้
ไม่กินบ่อย
อ๋อคนนี้กินบ่อยใช่ไหมคะ
มีคำถามอีกไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้จ้ะ โอเคพร้อมยัง จ้าเดี๋ยวพี่ขอสอบถามหน่อยเนาะอันนี้มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ชอบทานเมนูอะไรคะ
ชาเขียวกับนมสดค่ะ
อืมอันนี้เห็นซื้อไปหลายถุงเลยซื้อไป ฝากเพื่อนฝากใคร
ค่ะ แม่ค่ะ
อ๋อก็คือเวลามาต้องซื้อไปฝากคนที่บ้านเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ โรงเรียนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหม
ค่ะอยู่ใกล้ๆค่ะ
ก็คือต้องมาซื้อประจำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนเลิกเรียนก็มาค่ะ
อ๋อพี่คะพี่มาทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เวลามานี่ชอบทานเมนูอะไรคะที่แบบมาเป็นกาแฟเป็นกาแฟสดใช่ไหมคะชอบทานเป็นเมนูอะไรคะ
กาแฟ กาแฟสดค่ะค่ะ ค่ะ คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
ค่ะถ้าเป็นแฟนที่มาด้วยก็จะเป็นเอสเพรสโซ่
อ๋อรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะใช้ได้ราคาไม่แพงมากค่ะ
อ๋ออันนี้พี่เดินทางมาไกลไหมคะเนี่ย
20โล
20 กิโลเลย
ค่ะ ถ้าพี่ผ่านมาพี่ก็จะแวะแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ไม่มีธุระมาก็จะไม่ค่อยได้ดื่มเท่าไรไม่ทานเท่าไรค่ะค่ะ
แต่คือถ้าได้ผ่านมายังไงก็ต้องแวะซื้อเลยใช่ไหมคะ
<clears throat> ค่ะก็แวะค่ะ
อ๋อขอบ อันนี้พี่มาทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยมากค่ะ <chuckles>
มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แอบดูเห็นสั่งเยอะเลย
อ๋อ <chuckles>
นะคะ
ร้านนี้อร่อยค่ะ
ร้านนี้อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้แบบพี่มาแล้วชอบมาทานเมนูอะไรคะ
อ่า แต่ก่อนก็จะเป็นโกโก้ โกโก้ แล้วก็ตอนนี้เป็นโกโก้โอริโอปั่น
อืม
ค่ะ
ค่ะมีหลากหลายเมนู เลยใช่ไหมคะร้านนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่เดินทางมาไกลไหมคะ
อืมประมาณ7 กิโลค่ะใช่
7 กิโล คือแบบ
<chuckles>
ตั้งใจมาทานร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ประทับใจอะไรกับร้านนี้คะความประทับใจ
รสชาติรสชาติแล้วก็เหมือนแบบเราอยากได้รสชาติไหนเขาก็จัดให้ค่ะแล้วก็ใช่
อ๋อ ตามใจลูกค้าเลยใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอาชีพขายน้ำนะคะก็ถ้าเป็น
ครับ
White Cafe มันจะมีหลายโปรโมชั่นนะช่วงนี้ค่ะมี
อ่า
A ชุด
ครับ
A ชุด B ชุด C มีหลายโปรค่ะก็คือลองมาเลือกดูแต่ว่าหนูว่ามันเปิดโอกาส ได้แบบมันหลากหลายนะพี่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะหนูมีแบบมี
มี
<laughs> มีชุดเดียว
ชุดเดียว
อันนี้
เลือกไม่ได้
ต้องชุดเดียวค่ะอัน
ครับ
อ่า
นี้เลือกไม่ได้แต่อันนี้มันมีค่ะ
วัดคาเฟ่มีตัวเลือกเยอะมีชุดเล็กชุดใหญ่ใช่ไหมครับตามงบประมาณของเรา
ตัวเลือกเยอะ มีกาแฟสด คือความเอาใจใส่อ่ะ ค่ะของแบบ เจ้าของแบรนด์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ คอย take care คอยถามเรานะคะว่าเออเป็นยังไงช่วงนี้นะผลในยอดขายเป็นไงค่ะถามตลอดค่ะถึงแม้ว่าเราแบบว่า ส่งของให้ก่อนได้ไหม <laughs> ก็ยังมี
อ่า ก็ยังมีบริการหลังการขาย
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะว่าบางหนูก็จะติดที่ว่าเรื่องที่ หนูจะไม่ค่อยได้เข้ามีเวลาเข้าแบงค์ ค่ะแต่ว่าทางแบรนด์ก็เข้าใจนะหนูบอกว่าหนูขอโอนตอนเย็นได้ไหมเพราะหนูต้องไปฝากตู้เงินสดหน้าธนาคารนะคะถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
สวยมาก
จะฝากได้แต่ว่าแบรนด์ก็เข้าใจนะเอองั้นโอนตอนเย็นก็ได้พี่อย่างนี้ค่ะค่ะหนูว่าโอเคไม่ถึงนะสำหรับหนู
ที่ผ่านมาทุกท่านนะครับผ่านมาแวะชิมได้นะครับลองมาชิมฝีมือแม่ค้าที่ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับลองมาชิมดูว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เออแน่
นะครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ใช่แล้วจ้า บลูเบอร์รี่โซดา ครับบูฮาวายโซดา
แต่ว่ามีไฟแดงเชิญก่อนค่ะ
ครับได้ครับ นมเย็นจ้ะ9 บาท ขอบคุณค่ะ
แม่
กาแฟ
เฮ้ยเร็วๆยังชาเขียวสด
นมเย็น ไม่ชาเขียว
เขียวสด
เดี๋ยวสดแก้วนึงไม่แบบ ของพี่ชาเขียวแมันบ่ ชาเย็น เต้าเลี้ยง <laughs> มา จ้ะขอบคุณครับ
แล้วตัวจะวางไหม
อืม มันนี่จ่ายแค่19ครับวันนี้ มันนี่จ่ายแค่19ครับวันนี้ ครับ 19ให้ผู้ละถุงผู้19สีไรก็ได้แต่ก็ผู้ละถุงให้เราขอบคุณครับ ไหนครับ หัวซ้ำไหมครับ
ไอ้ชาเขียวสอง
ชาเขียวสองถุงมาจ้ะ ครับ บัวฮาวายโซดา บัวฮาวายโซดา ชาเย็นจ้ะ19 บาทจ้ะ ขอบคุณครับ
9 บาทแล้ววันนี้นะ
เพราะว่า โซดา แก้ว ครับครับ ชาเขียวสองครับ บาทนะ ครับมันนี้ถุง19 บาทถุงหนึ่งนะครับเรื่องของมันจะ
ตอนหนึ่งถุงพอมี200ถุงแบบเบิดแล้วเบิดเลย เก้าบาท เอาเพิ่มอีกก็ได้เนาะ เดี๋ยวนะจ้า
44
นั่งหลายถุงกับกินให้ถุงนึงเบ่งกันแต่หลายๆคน
44ทอน56 บาทจ้ะ ครับคุณครับน้ำยังนะครับ โกโก้ถุงหนึ่งครับผม โกโก้เย็นถุงหนึ่ง
ได้ราคาไปก็
อันนี้ก็อร่อยเลย
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ทีมงานวัดคาเฟ่ของเราค่ะ ต้องเดินทางกลับที่จังหวัดสุพรรณกันแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะ ปิดยอดขายกันไปสวยงามมากๆค่ะ 250 ถุงกันเลยนะคะ แม่ค้าพ่อค้ายืนกันขาขดขาแข็งกันเลยค่ะ และคลิปหน้านะคะ เราจะไปดูบรรยากาศการขายและไปบุกสาขาไหนนั้นนะคะ รอติดตามชมกันในช่อง YouTube ของวัดคาเฟ่กันเลยจ้า